นี่เจอตอนสองครับ
เอาอยู่ล่ะ
ตอนสองภาคสองครับ
ตอนที่สองบ่นี่
ตอนที่สองในเพื่อนส้มตำ
อืมปลาแดกน้อยเดียว เค็มไปนิด แต่ชีวิตโอเค
อืมมิโก
เขาแก้ไฟอีเตียง
มีโอเมก้าสามอยู่
เขาแก้ไฟอีเตียง
พุ่นเด้
อุ้ยพอปูนน้ำบ่
เฮ้ยใบบัวเฮ้ยดอกบัวไหม
เดี๋ยวเราก็
แม่ลองไปดึงกันนะแม่
ฮะ
ดอกบัวเฮ้ย เฮ้ยดอกบัว กินกับตำหุ่งนะ
เดี๋ยวผมสิลงไปเอาสายบัวกันครับ ไอ้แย้มเนี่ย
ไอ้ยามันใส่เว้ย
<laughs> แย้มกับเจอยังไงล่ะ <laughs> ไม่อยากได้อยากได้อยากได้ เดี๋ยวผมลงไปเอาสายบัวนะครับ มากินกับส้มตำ <laughs> เพื่อนน้ำเลิกกว่านี่เพื่อน โอ้ ปลาได้นี่ตัวนี้เพื่อน โอ้ดึงบ่ได้ครับ มันต้อง เอา โอ้ ไอ้แยมบ่อยู่ครับ ผมต้องเลยลงมาเอง เออเจยบ่อยู่ไหมล่ะ ครับ ได้แล้วครับผม โอ้แต่เก่าต่ำต่ำต่ำหัวบัวไหม ครับได้แล้วครับ กินกับตำหุงครับผม
ผาดหัวเขา เดี๋ยวไว้ก่อนเลย ปานเลยเพีย
โอ้โอ้
แม่ พี่ย้ำจิบดาเขาบอกไปเอาดอกบัว พี่เจย
อืม เจยสั่งแล้ว เอานั่นออกก็ได้เพียรเขาว่า
เดี๋ยว
ใส่ต้มปลาเลย
ของมาหยังกับใส่ว่าเขาไหม
บรินน้ำออกเลยว่ะ
ใส่
เช้าใส่ว่าเขาไหม ใส่ขวดไว้กัน ม่วงไหม รวมต้มปลาลง
อืม
เดี๋ยวไปล้างโคกให้เพิ่นเกิน จากเกิน
เอาสันบัดนี้
แล้วมันแจ้งไปทางผลได้เพื่อนแจ้งโค้งเลย
ย่อถึงว่าถึง ไม่ยากปีคมมากหน่อย
กินไม่ได้คือย่านกบ
เต้เคี่ยวลงเอาออกมาลงคาลงกันขนาดเพี้ยน พริกอ่อนนะครับ พริกอ่อนนะ
อืม
ครับ เดี๋ยว
พี่แข็งกับมีบุ
มี
เอาปอกเบิดหน่อย
พักใส่บัวเลยบัด
สมพักสักพริกหน่อยกัน
เพื่อน ดำนะ ลองมาต้มปลาก็แซ่บอีหลีครับ
อืมตรงตามเพื่อน เพื่อนเคโลเฮาก็ยังเป็นที่เพื่อน
บ่เสีย
เครียด
บ่เสียอ้อมหนูบ่ไปกิมบ่
โอ้ เอา
อ๋อ
ห้อยสงกรานต์
ติ๊บเขาเพี้ยน
อาหาร ยักษ์นะ
นั่นละอยู่ใดก็ย้อนจังซี่ล่ะครับใหญ่มาติ๊บเขานี่ล่ะ
เขา
และยายย้อนคือโดนนี่ล่ะที่
อืม
โอ้ยลองกันนะเพี้ยน
อืม
โอ้แหวอีหลีซะ
เอาอีหลีได้ครับ มาเด้อครับปะที่นี่
เอาเหมือนสงกรานต์อ่ะ
ไปเฮ้ย
หานจิงตัว
นี่บ่
แซ่บบ่แซ่บไปรูปไปครับ เพราะว่าไม่รู้บ่ายไหนแล้วอ่ะ
อืม จนจะมืดแล้ว
อืม
อันนี้มันกินได้บ่เฮ้ยเนี่ย
เฮ้
ได้รู้ว่า
ยำป้อนเฮาแหน่เด้อก็ได้
อืม แล้วนี่ยำให้กิน
ต้องการให้ดูไหนบ่นี่
ว่ากลางมันไปติ๊บข้าวบ่
อยู่ในกล้วยนี่
ได้การเด้อ ตอนเฮาไปทางไหนวะ
เอารุ่นเอาเลยของตัว อืมนั่นละ
อืม เสริมกับ ได้การเด้อ ปรุงรสชาติเลยวะ
ของมันรุ่นนั้นบอกของกูรุ่นนี้ก็ได้
โอ้ยหยัดกู ใช้เพียนมีอันปวดตักอีกทีภาพบ่
มีอยู่เงี้ยน
ไปเอามากระดาษ
เปรียวผัวมาตักไปแล้ว
เอาหัวดีกว่างั้น สอนบ่คบกันเพียน
อืม แต่ก็ห้องใบตองตัวโอ้ใบ ใบม่วงตัว
นี่
ต้องหลอดไปหลอดมันดูดเลย
โอ้ยขี้โลไหมมันบ่มีดิบ
อืม อืม
ห้ามกินส้นส้นน้องมันนะ ให้กินแต่ขาตัวอี
อืม
นี่ดูอ่อนมันเลยเวทอร่อยอ่ะ
งานบ่
อืม
อืมได้การเนาะ
อืม
ลงพักงาน
ก้อยกับก้อยกบแอนกระปอมครับผมในอันนี้ บ่เผ็ดก็ นะครับ
กระปอมนี่กระทั่ง
กระทั่ง
มาเพื่อนเฮ้ยฮักซ้ำนี่ล่ะนอกนั้นเฮากินเบิด
ครับ
แม่ยานาง
ปิดไว้แล้วบ่
เพราะว่าเส้นบ่
ครับ แซ่บบ่เพี้ยน
โอ้โหเส้นแสบทั้งน้ำตาไหลขี้มูกออก
บ่
ยา เขาเรียกมูดก้า
โอ้ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยครับ
ไอ้เพียนนั่นไล่
เพี้ยนกันแล้วครับอยู่ร่วมกัน
ก็ว่าเฮ็ดไล่สตรอเบอรี่เพี้ยน
เดี๋ยวนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับผมเบิ้งสอดบ่าว
เอาเอาเอา
การจักการจักจักคนแก้ว
หอยครับผม
โอ้
<laughs>
คนแก้ว
ผมหมดควันหมดหมดโยแล้วขาด
บักสอด
ยังวะ
สอดบ่าวหอย กักกระบูครับผม
โอ้ยเมาเกิน
เป็นว่าแซ่บคัก <laughs> ว่าแต่พี่บ่บ่บ่ปานใดครับผมต้องก็รุ่นถ้วยครับผม
มาสอนหน่อยจัดจัดมันบ่ไหวเด้
<laughs>
คือบอกทองพญานาคมันดึงขึ้นมาใส่
อืมแซ่บดีครับผมแซ่บหลาย
มันออก ขึ้นมา
บ่หลายเด้เสียบสี่คนอยู่
แซ่บหลาย ตำบักหุ่งบ่าวสงกรานต์ก็แซ่บเหมือนกันครับก็ดีจริงครับ กบ
พริกอ่อนเลยแต่ว่าเผ็ดครับ
อืม อืม
ก้อยนี่
กับสายบัวครับ ครับ
ยังไงขี่แล้วเราออกจน
เข้ากันเป็นยังครับสายบัวเลย
ฮะ เหนียวพาแล้วนี่ครับเหนียวดึง เครื่องในเคโรมันต้องมี มันก็กระเพาะมันบ่เฮ้ย อืมใครไปกินลองมากินเบิ่งเด้อครับ
อิหยังหัวอาหารบ่ครับข้างใน <laughs> ผมขอใหม่นะครับผมขออยากเบิ่งวิธีการสดแม่น้ำ
มาแก้ว
<laughs>
เอาเลย เอ้ยลองบ่เพื่อน
เอาหมดแก้วอ้าวแก้วหน่อยเถอะ
ลง โอ้ผมอำลำเฮ้ย
สุดยอดหอดปลายกักเลย
มึงผักแน่นมึงสุดยอดเลยเพียง
โอ้หอมอีหลีเด้
มึงเอ้ยนั่นเด้เนาะ
แซ่บอีหลีเด้
อันหอมปีมันเป็นดอกเฮ้ย
อืมอืมหอม
หอมปีดิ
มาที่หอมปีเนาะ
อืมหอมปีก็ได้เพื่อนบ่เป็นหยัง <laughs>
หอมมันเป็นดอกไปอยู่นี่เฮ้ยต้นทุนอยู่ไหนนี่
จากว่า ธนาคารพยิเหรียญ
แซ่บทุกอย่างครับผมมาเด้อครับผม ก้อยเนื้อซิดซ้ายเลยครับมื้อนี้
ว่า
อืม
ผ่านตลอดมาพวกนั้น
ครับก้อย
ใส่ในอยู่ข้างหน้ากูดิ
ก้อยกบแอน
อืม
กะปอม นี่ครับกบอันนี้แหละ ตัวนี้เลยบ่บ่ออมใส่กันโอ้บ่ก้อยใส่นำกันเลยครับมันหลายแล้ว
ที่มือนะเพื่อน
อืม
กิ้งกระทางบ่
เขาว่ากินแตะปลามันอันโตสูงว่าซั่นกินแตะกบมันสิโตเตี้ยบ่เฮ้ย
บ่
เขาว่ามันเต้นเก่งเด้คันกินกับตะกบ โอ้มันดีเลยตับกบ
อืม
เขาได้กินแต่โดนแล้วตับผม
ตับนั่นเลยตับตับตับเลยบ่
เลยมสองมสามตับตับตับเนี่ย
อืม
อืม
ตับน้ำใจ กินแล้วเราไปม่วนอาหารแต่ข้าวบ่เฮ้ย
<laughs> คืออยู่ดอกเพื่อน
บ่
เดี๋ยวเจอกันภาคสามครับผม <laughs> มัวอาหารภาคสามครับผม
เอาขึ้นไปภาคเอา บ่าวไทบ้านมั่วแล้วจ้า
<laughs>
นี่เพี่อนกินกับ
เอาเขาร้องเพลงหมดน่ะเสียงร้องเพลงหมดน่ะ
อืม
จ้า
นี่เขาให้ก่อน
อืม
จ้ากว่า
กินกับอันนี้เลย อืมเราต้องการ
อืม
ม่วงแอมแอมตำหมกม่วงครับโอ้ยตำหมกฮุงครับ
อืม เอาไปก่อนหนูเลยนะ
อ่ะคนช่วยเยอะ
เอามาอีกแล้วครับผม
เอาเอาอีกแล้ว
อืม
น้องแก้วน้องแก้ว
บ่เฮ้ย บ่
ที่กินน้ำแบบนี้
อืม
ต้องเจ้ากันนะ เอามาต้องกูอันเอ้อ
คนช่วย
อายซน
เพิ่นอยู่หลังเขาโดนครับ ธรรมดา โอ้สุกทรมานมันนะเพื่อน
เอาไปใส่บาทิน
พอแล้ว
พอแล้วว่ากัน
เอาทั่วท่วมแล้ว
อืมครับยืมถ้วยขึ้นมาเลยบาทิน
สอนเพิ่น
อืมเอาซ่อนซ่อนเพิ่นครับผม
บอดี้บ่ให้เพื่อน
ขึ้นฮอดพอแล้วอยู่
บ่
อืม
เจียงเจ้าจันบ่
อืม อืมเบิดย่างเลย
โอ้กินแต่พงเยียวไปเนาะ
ครับผมแซ่บแซ่บทุกอย่างเลยครับมุมมือ
ไปลูกน้องเลย
ลูกน้องเลย
เอาบ่เหลือโตเลยบ่
อืม
อืม
ไก่ปลาอย่าง
อืม
ยังฟัง
ฝัง
กัดยังกัดไก่บ่เฮ้ย
อืม
หาไก่
อืม
เฮาตัว
มาบอกบ่าวสงกรานต์
เฮาตัวหนึ่งไว้นานตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
ไผนำหัวไว้ห่วงตัวเลยเนี่ย เลี้ยง บ่ได้แล้ว
อันนี้ไก่พันธุ์บ่เฮ้ยนี่สีขาว
อืมไก่ เขามากลางบ้าน
ไก่หยังวะเขาเอิ้นไก่อันตามตอนหยังไก่อันนี้ไหม
ตัวสิบบาท
ที่เขาออกมาจากโคราชนะมันสิเนื้อมันสินุ่มแบบ มันยังก็จำจำได้อยู่
อืม อืม
เพี้ยนตับกบเพี้ยน
อืม
คนบ่มาวะ
บ่ดอกมั้ง ครับผมขอบคุณหลายครับได้กินมื้อนี้ แซ่บดีครับแซ่บทุกอย่างเลย
นี่เฮ้ย มันต้องผู้หญิงดิเฮ้ย
แซ่บ
นี่ตับกบ
อืม
อันนี้วิตามิน เอ ถึง แซ นะ
อืม <laughs> บีก็บีสิบสองบ่
จ้า
อืมเอาต่อไปครับ
บ่แม่นอันโอเมก้าเด้ไวอากาโอ้บ่แม่น
บีสิบสองบ่อยู่นี่
<laughs> บี
ไม่บีมันบีหายบ่
บ่อืม
อืม กินแล้วได้แข็งแรง
แข็งแรงทุกอย่างทุกอันทุกอย่างครับผมโอ้แซ่บอีหลีครับ
เต้นกันไปอยู่เสียดปึ้งปังปึ้งปังเนาะ
อืมครับผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานบ้านเมืองครับบ่าวสงกรานต์นะครับไปแล้วครับเนี่ย
หึกูเป็นผู้ใดเหรอ
ผู้ใดนะครับ
เอ้า
<laughs> งงครับงงครับ
ลืมแม่
เห็นเก็บขยะมาข้างทางก็เลยเขาเลยเอามากินเขาครับ
เออก็เลยเอิ้นมานั่นบ่ครับ เพื่อนเริ่มยังอยู่บ่เพื่อน
เหรอเดี๋ยวค่อย
บ่แม่นอยู่หั่นละเอาเด็กๆไอ้ไก่ก็ได้
ไปบ่เฮ้ย
เฮ็ดเบิดอยู่บ่คอย
เออ
เอาสามสี่
สี่เด้เด้นะครับเพี้ยนครับผมเจ้าของเถียง
เดเด ครับเจ้าของเที่ยงเพิ่น
ครับผม น้องป่าน้องยัง
วิวสภาพเพิ่นโอเคครับ
กบกับเพิ่นเลี้ยงไว้ให้ทีมงานกินแล้วครับขอบคุณครับผม
น้องปลาอะไรอยู่
อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผมสวัสดีครับ
มันยังไง